สบายดีทุกคนมา ตามหัวข้อคลิปแล้วทุกคนวันนี้บ่าวพิมพ์จะพาทุกคนมาเบิ่งว่า อ่าสินค้าของลาว อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ที่บ้านของบ่าวพิมพ์จะมีหยังแด่ทุกคนวันนี้เราไปเช็คกันเลยแล้วก็จะมีสินค้าจากไทยหลายส่ำใดนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปกันเลย อ่ะทุกคนเข้ามาในห้างในห้างละ
ว่าแต่ห้างทุกคนซึ่งว่าสิ่งแรกที่ว่าจะพาทุกคนไปเบิ่งนี่จะแม่นหยังรอท่าติดตามกันทุกคน ซึ่งว่าหลักๆก็คือสิ่งที่ทุกคนจะเห็นต่อไปนี้ก็อาจจะคุ้นชินกันแล้ว แต่ว่า เป๊ปซี่ลาวทุกคนนะ อ่าอยู่บ้านบ่าวพิมพ์ก็มีเป๊ปซี่ลาวคือกัน แต่ว่าจะเป็นขวดแบบนี้เด้อทุกคนนะแล้วก็มีเจ็ดอัพก็เป็นอ่าของลาวนะทุกคน และด้านข้างนั้นก็จะเป็นของไทยคือมิรินดาอ่าบ่าวพิมพ์จับนี่ก็เป็นเจ็ดอัพทุกคน เจ็ดอัพนะหรือเซเว่นอัพนั่นเอง เป๊ปซี่ก็จะมีแบบนี้ทุกคนนะ เป๊ปซี่อยู่ที่บ้านของบ่าวพิมพ์ก็จะมีประมาณนี้เลย ซึ่งว่าจะมีหลายแบบอยู่ทุกคนอ่า นี่ทางเทิงนี้ก็จะเป็นอีกตึมขนาดแบบขวดหนึ่งทุกคนมันจะต่างกันออกไปนะก็คือขวดตัวนี้ก็จะเป็นหัวยาวขึ้นมาอีกนะเป๊ปซี่อยู่ อ่าของลาวนะทุกคน มาต่อมาก็ไปเลาะต่อเลยทุกคนเดินกันต่อว่าจะมีหยังแดอันนี้ก็เป็นกาแฟมาจากเมืองไทยทั้งนั้นทุกคนข้าวซ่องนะกาแฟแบรนด์ดัง แล้วก็เบื้องของขนมทุกคน ขนมก็เป็นขนมไทยทั้งนั้นแหละนะหลักๆที่ว่าทุกคนเห็นอยู่นี่ อ่า จะเป็นพวกโอวัลตินแล้วก็ขนมขบเคี้ยวต่างๆนะ ถือว่าหลายทุกคนนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของขนมโซนของขนมเนาะนะทุกคน ให้ทุกคนได้เบิ่งไปด้วยกันว่าสินค้าลาวจะมีจักอันนะอยากให้คนได้นับไปพร้อมกันเมื่อกี้ก็เจอไปแล้วเป๊ปซี่กับ อ่าเซเว่นอัพนะทุกคนมีสองอย่างแล้วอยากให้คนนับไปนำเบ้าพิมพ์ว่าจะมีสินค้าของคนลาวจากอย่างแบรนด์ของคนลาวนะทุกคน อ่าอันนี้ก็พนักงานเขายังจัดของมาทันเสร็จเถอะ หรือว่าบ่ได้เข้าไปถ่ายแต่ว่าเป็นโซนของอ่า สินค้าไทยทั้งนั้นแหละเมื่อกี้นะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นโซนของมี อ่าเป็นมีกล่องนำเข้ามาจากเมืองไทยแล้วก็เป็นมีของเกาหลีทุกคนเต็มกันไปเลยนะ นี่ข้างบนนี่เป็นเครื่องดื่มของจีนของเกาหลีนะ นี่ก็เป็นมีเกาหลีทุกคนอ่าสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็ทั้งหมดเลย อ่ะทุกคนเดินกันต่อ ส่วนส่วนของมีก็มีประมาณนี้แหละทุกคน แล้วก็เมล็ดพืชต่างๆอ่ะมีจีนมี เวียดนาม นี่ จุดที่สองที่ทุกคนจะได้เห็นต่อไปนี้ก็จะเป็น เมล็ดกาแฟนี่ก็เป็นแบรนด์ของคนลาวทุกคนมินิโลนะ อ่า นี่ต่อมาก็เป็นประเภทผลไม้อบแห้งก็เป็นเผือกอบแห้งนะ อันนี้ก็เป็นของลาวทุกคน อ่า ของลาวทั้งนั้นเลย จะมีแบบกล้วย มีมัน แล้วก็มีหลายๆอย่างนะ อันนี้ก็มีเป็นมันทุกคน แล้วก็มีมีเผือกนะ นี่ก็เป็นสินค้าของคนลาว มันอบแห้ง พืชอบแห้งนั่นเอง ไปทุกคนเดินกันไปต่อ และนี่ก็เป็นพวกนมเด็กนะ นมเด็กก็ส่วนหลายก็เป็นแบรนด์ของไทยทั้งนั้นแหละ ที่ว่าบ่มีดอกที่ว่าจะเป็นของคนลาวนะ เพราะว่าพิมพ์เคยเห็นมาก็มีแต่แบบนี้ทุกคน ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกตึมซูเปอร์มาร์เก็ตหนึ่งที่ว่าใจกลางของบ้านว่าพิมพ์เลยแหละทุกคนนะ เป็นย่านใจกลางของเมืองเลย นี่ก็เป็นกับพวกกระพวกกระเซ้านะ กระเซ้าก็จะเป็นพวกกระเซ้าของอ่าเมืองไทย แล้วคนก็เป็นกระเซ้าของไทย แล้วก็นี่ก็เป็นขนมขบเคี้ยวต่างๆ ก็เป็นของไทยทั้งนั้นเลย อ่า แบรนด์นะ ซุปไก่สกัดต่างๆทุกคน บอกเลยว่าสินค้ามีหลายแห่ง <laughs> มีหลายแห่ง ที่ว่าพิมพ์ไทยให้นี่ก็ยังอีกหลายเลยทุกคน ซึ่งว่าอยากให้นับไปนำกันได้อย่าลืมเลยทุกคน เมื่อกี้ก็เจอไปอีกสามอย่างแล้วนะ กาแฟ อ่า ทุกคนมาต่อนี่ก็จะเป็นเมล็ดทานตะวันนะ หรือว่าเม็ดแก่นตะเวน บ้านว่าพิมพ์จะเอิ้นแบบนั้น นี่ก็เป็นเขียนมาเป็นของลาว เป็นตรงชื่อลาวอยู่หั่นนะทุกคน นะ แต่ต่อไปทุกคน อันนี้เป็นพวกแป้งพวกแห้งต่างๆ อ่า โซนนี้ก็เป็นโซนเครื่องใช้ในครัวเรือนนะ ก็หลักๆก็จะเป็นของไทย แล้วก็ของนำเข้าจากจีน ต้องบอกกันว่าทุกห้างที่ว่าห้างนี้ที่ว่าพิมพ์มาได้นี่ก็จะเป็นห้างของคนจีนนะทุกคน นี่ก็เป็นอ่ากะทิ ยู เอส ที กะทิชาวเกาะนะ เพราะพิมพ์ก็ยังงงอยู่น่าจะเป็นของไทยแต่ว่ามาใส่ชื่อของลาวบอก พออยู่ในในกล่องนะก็จะเขียนเป็นภาษาลาว นี่เดินกันต่อเนี่ยเบิ่งในโซนของประเภทอาหารสำเร็จรูป แล้วก็เครื่องปรุง เครื่องปรุงต่างๆทุกคนว่าจะมีหยังแด่นะ แป้งนัว ผงปรุงรสหยังต่างๆ มีเป็นของไทยทั้งนั้นเลยนะ โซนนี้ทุกคน หลายแห่งนะ มีครบทุกอย่างจริงๆ นี่อันนี้ก็เป็นพวกเครื่องปรุงสำเร็จรูป หรือว่าอาหารสำเร็จรูปที่เป็นซองเป็นซองมาทุกคน อ่ะ ไปกันต่อในโซนของประเภทเครื่องปรุงอีกทุกคน นี่ก็เป็นซีอิ๊วน้ำปลา พวกซอส พวกอย่างต่างๆ ก็นำเข้าจากเมืองไทยทั้งนั้นเลยหลักๆ แล้วก็เป็นของต่างประเทศแด่นะ มาจากยุโรปมาหยังแด่ก็มี แต่ว่าราคานี่โอ้โห หนักหนาสาหัสแพงหลายนะทุกคน มา บัดนี้เราไปเบิ่งในโซนของอันน่ะเครื่องเย็น นี่เป็นเครื่องทะเลมาจากเมืองไทย อาหารทะเล ส่วนเครื่องเย็นนี่ก็แช่อยู่ในตู้แช่ตู้เย็นนี่ก็จะเป็นพวกพืช พืชนี่ก็น่าจะเป็นมาจากบ้านบ่พิมพ์แดนะ แล้วก็เครื่องดื่มทุกคนที่ว่าแช่เย็นที่ทุกคนเห็นนี่ก็เดี๋ยวไปเบิ่งว่าจะมีของประเทศใดหลักๆก็เป็นของไทยคือเก่าแหละนะ โออิชิมีเครื่องดื่มทั่วไปอ่าพวกแมนซัมนะ นี่สินค้าของลาวกันนี่เลยทุกคนน้ำดื่ม อันนี้เป็นน้ำดื่มน้ำน้ำทิพย์ มินิโลนะทุกคนถือว่าเป็นของคนลาว แล้วก็เดินกันต่อเลยทุกคนย่างกันไปต่อเบิ่งว่าจะมีหยังอีกนะ เพราะว่าหลักๆที่ทุกคนเห็นนี่ก็อันนี้ก็เป็นพวกโยเกิร์ตนะ มาวันนี้เรามาในโซนของ แพมเพิร์สทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอ่าแล้วก็ครีมอาบน้ำต่างๆแหละที่ว่าจัดอยู่ในโซนนี้ทุกคน นี่แพมเพิร์สเด็ก ตัวนี้ก็สังเกตว่าเห็นเขียนภาษาลาวแต่ว่าน่าจะนำเข้าแต่ว่าต้องได้ใช้ภาษาลาวประมาณนี้นะตามที่พ่อพิมพ์เข้าใจแต่ว่าเป็นของ สินค้าของไทยทั้งนั้นเลยอ่านี่ว่าพิมพ์มาเจอแล้วทุกคน ตัวนี้ก็เป็นทิชชู่กระดาษทิชชู่ที่ว่าเป็นของลาว นะ ทิชชู่หรือว่าพ่อพิมพ์ก็ยังแบบยังเอะใจอยู่ทุกคนพอพอดีมาเจอกับบริสุทธิ์นี่ก็คือทิชชู่บริสุทธิ์นี่ก็เป็นคำว่าบริสุทธิ์นี่เป็นแบรนด์ของไทยนะหรือว่าคนลาว ผ่านลาวเราต้องได้เขียนเป็นภาษาลาวอ่าบ่พิมพ์ก็บ่แน่ใจว่าเป็นแบรนด์ของลาวแท้หรือบ่นะ ก็ตามเบิ่งน่าจะเป็นของไทยแต่ว่าเขียนเป็นภาษาลาวใส่เพราะว่ามาขายอยู่ลาวประมาณนี้ ทุกคนก็เดินกันต่อสินค้าหลายแห่งกันเลยนะ สินค้าหลายหลาย เออ นี่ก็เป็นพวกมีดโกน มีดโกนหนวดนะ ก็มาอีกจุ่มเบื้องหนึ่งก็เป็นข้องพวกอันน้ำยาล้างห้องน้ำแล้วก็ ไลปอนเอสพวกน้ำยาล้างจานทุกอย่างนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องใช้ส่วนตัว <laughs> ของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายมามาในโซนแฟบทุกคนแฟบแล้วก็ผงซักฟอกว่าจะมีของคนลาวหรือบ่ อยากกดสังเกตเป็นนำกัน พยายามบ่พิมพ์ก็พยายามจะถ่ายแบบว่าเห็นครบหมดทุกจุดนะทุกคนแต่ว่ามันหลายแห่ง ก็เลยว่าเดินไปโซนหลักๆกันเลยนะ มาซอกหาแฟบของยี่ห้อลาวทุกคนว่าจะมีหรือบ่ นี่ก็หลายแบรนด์หลายยี่ห้อแห่งนะ อ่านี่แผนกองให้ทุกคนเบิ่ง สรุปแล้วก็คือบ่มีนะคนแฟบของลาว <laughs> คือว่ามีแต่ของไทยทั้งนั้นเลยทุกคน นี่ เดี๋ยวเราไปอีกตึมโซนหนึ่งนะเพราะว่าสินค้าอย่างอีกไล่กันเลย ว่าจะมีอย่างแดนี้มานี่ทุกคน เดินออกมาก็จะมาเจอเม็ดกาแฟ เม็ดกาแฟนี่ก็เป็นของคนลาว นะ ลาวคลาสสิกเป็นแบรนด์ของคนลาวทุกคนก็มีสลายของเกาหลี นี่เลยทุกคนโซนของกาแฟลาวก็ถือว่าจะวางไว้เป็น จุดเป็นจุดนะ มีแผ่นที่เป็นธงชาติลาว แล้วก็นี่เป็นสาทุกคนสาโพสันพันปีนะเป็นสาของลาวนะ นี่เป็นสินค้าของลาวโดยส่วนใหญ่นี่คาดว่าได้ก็คือพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แหละทุกคน เบียร์ลาวนะลายแห้ง และจุดที่ว่าทุกคนจะได้เห็นต่อไปนี้ก็จะเห็นว่า นี่คือโซนของสินค้าลาวทั้งหมดเลยทุกคนนี่ก็คือกาแฟ กาแฟดาวยี่ห้อดังของลาวเลยนะ นี่ทุกคนนี่ก็เป็นแบรนด์ของกาแฟหลายยี่ห้อแต่ว่าเป็นของลาวนะ จะรวมกันอยู่นี่แหละหลักๆทุกคน เพราะว่าหลายแห่ง เพราะว่าโซนนี้จะเป็นโซนค่ายอ่าสินค้าของลาวเลยทุกคนอ่าจะมีแต่ชากาแฟนะประมาณนี้อ่านี่ทุกคนเห็นกล่องเขียวๆนี่ อันนี้บ่เป็นหยังนะคนก็คือ อ่าเครื่องดื่มแบรนด์ลาวนั่นเองเบียร์ลาวนั่นเองนะ นี่มากันต่อทุกคน สุดยอดอันนี้ก็ เต็มไปด้วยสินค้าลาวที่ว่า เขาก็ทำกล่องทำหยังงามอยู่นะทุกคน แต่ว่าพิมพ์ก็บ่เคยซิมจักเทื่อนะ ไล่กันเลย อันนี้ก็เป็นโซนหลักๆเลยที่ว่ามีสินค้าลาวหลายนะ นี่ย่างกันไปต่อ ประเภทช่วงนี้ก็จะเป็นอันจุดนี้ก็จะเป็นจุดพวกนมนะทุกคน นมแลคตาซอยและหลายๆยี่ห้อที่ว่าเห็นอยู่นี่แหละ นะ หลายแห่ง อ่ามาในโซนของพวกแป้งพวกหยังทุกคน พวกแป้งนี่ก็พอพิมพ์สังเกตว่าเห็นของลาวอยู่ทุกคนนี่เลยก็คือแป้งทอดกรอบแคมปูละน่าจะ เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อลาวหรือบ่นะก็บ่แน่ใจคือกัน แต่ว่าสังเกตว่ามีอยู่ทุกคนนี้ตัวนี้ก็แป้งข้าวปุ้นเอ้ยบ่แม่นเส้นข้าวปุ้นแห้งหรือเส้นขนมจีนแห้งตัวนี้ก็เป็นเส้นเฝอแห้งนะทุกคน เฝอเส้นใหญ่ตัวนี้ก็เป็นแผ่น บ้านพิมพ์เอิ้นแผ่น แผ่นเขาเอิ้นแผ่นพันแผ่นพันเนื้อพันซีนพันปลาประมาณนี้แหละ อ่าไปกันต่อทุกคน ตอนนี้ก็เป็นโซนของพวกเครื่องดื่มพวกนม นมเด็กนมผู้ใหญ่นะ อันนี้ก็เป็นนมมาจากเมืองไทยเลยแหละทั้งหมดเลย ถือว่าหลายหลายแห่งทุกคน นะ ด้านหน้าก็ถ่ายหลายบ่ได้ดอกเพราะว่าเป็นเครื่องดื่ม อ่า นำเก๊กฮวยทั้งนั้น <laughs> ก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งอ่านี่พวกน้ำส้มก็มาจากเมืองไทย เครื่องดื่มเย็นๆพวกนี้นะ ซอฟเป๊ปซี่ แล้วก็มาต่อนี้ก็จะเป็นพวกน้ำดื่มลาวนะ ก็จะมารวมกันอยู่นี่หมดเลยน้ำดื่มลาวทุกคน อ่ะก็ประมาณนี้แหละทุกคนกับสินค้าลาวที่ว่าทุกคนเห็น นะ
นะทุกคนก็นี่แหละก็คือแบบ มีน้อยแห่งนะสินค้าของลาวแบบหลักๆก็จะมีแต่พวกที่ว่าทำง่ายๆประเภทเส้นบ่แล้วก็ขนมเล็กๆน้อยๆทุกคนที่ว่ามีหลายที่สุดก็จะเป็นอ่าพวกชาแล้วก็กาแฟนะ ที่ห้างส่วนหลายส่วนหลายก็จะมีประมาณนี้แหละทุกคน เพราะว่าประเภทขนมที่ว่าแบบคืออยู่ด้านล่างของบ่าวพิมพ์นี่ก็ยังบ่มีนะ แล้วก็เครื่องดื่ม หลายๆอย่างก็ยังบ่มีสินค้าอีกหลายเลยแหละเพราะว่าบ่มันหมดก็คือ สินค้าของของลาวนี่นะจะมีสักประมาณสัก อ่า ก็พิมพ์ว่าประมาณห้าเปอร์เซ็นต์นี่แหละที่ว่ามีอยู่ตามห้างทั่วไปทุกคน เพราะว่าสิ่งที่เห็นก็จะเป็นแบบ มีแค่นิดหน่อยนะน้อยเดียวทุกคน อ่ะทุกคนซึ่งว่าก็ประมาณนี้นะกับคลิปมื้อนี้ก็คือพาทุกคนมาเบิ่งสินค้าลาวอยู่ในห้างเอ่ออยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่บ้านของหมอพิมพ์ทุกคน คือว่าก็เห็นก็ประมาณนี้ทุกคนนี่ก็มีอยู่มีพวกมีลาวมีหยังก็มีทุกคนนี่เห็นบ่ อันนี้เขาเอิ้นว่า มีต้มยำเอ้าเป็นต้มยำไทยบ่แต่ว่าเป็นภาษาลาว ผมยังคิดว่ามันมีลาว เดี๋ยวว่าพิมพ์จะหามีลาวให้ทุกคนเบิ่งบ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่ หากันทุกคน มีลาวมีลาว ว่าพิมพ์ว่าบ่น่าจะมีนะถ้าว่าเป็นมีแบบสำเร็จรูปแบบนี้ทุกคน แต่ว่าจะมีมีแบบเส้นข้าวคล้ายๆเส้นอ่าเส้นก๋วยเตี๋ยวนั่นถือว่ามีทุกคนแล้วก็มีขนมปัง ขนมปังที่ว่าพิมพ์ท้ายให้ทุกคนเบิ่งนั่นแหละนะก็ประมาณนั้นแหละทุกคน หลักๆก็จะมีพวกกาแฟพวกหยังนี่ซื่อๆ อ่ะทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนหลายๆที่ว่าเข้ามาชมคลิปเด้อนี่ก็เป็นการอัปเดตอยากให้คนรู้ว่า อยู่ที่บ้านของอ่าบ่าวพิมพ์นี้มีสินค้าลาวหลายส่ำใดเพราะว่าสินค้าไทยบ่าวพิมพ์ก็ถ่ายให้เบิ่งละแต่ว่าสินค้าไทยก็มีหลายเลยทุกคนประมาณแบบ โอ้โห เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยแหละนะ แล้วต่อมาก็จะเป็นพวกสินค้าพวกจีนแล้วก็เวียดนาม แล้วก็ต่อมาทุกคนต่อมาก็จะเป็นพวกที่ว่ามีเห็นหลายสินค้าลาวที่ว่าเห็นหลายก็คือพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะหลายแฮง แต่ว่าบ่พิมพ์ไทยให้คนเบิ่งหลายบ่ได้ <laughs> เพราะเป็นข้อห้ามของ YouTube คนทุกคนนะห้ามเห็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะ
นี่แล้วก็ปิดท้ายทุกคนปิดท้ายโดยขนมปังลาว <laughs> ขนมปังลาวอันนี้ยี่ห้อสีฟ้านี่บ่พิมก็เคยกินแล้วทุกคน ถามว่ารสชาติแซ่บบ่ก็ก็โอเคอยู่ แต่ว่าก็บ่ปานใดนะ นี่ตัวนี้ก็เป็นของลาวนี่เป็นขนมปังลาวที่เข้ามาขายแล้วก็จะมีพวกขนมปังที่อบเนยนะข้าวจี่อบเนย
อ่ะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละนะกับคลิปวันนี้ทุกคนพาทุกคนมาเบิ่งห้างซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ที่ บ้านของบ่าวพิมพ์ว่ามีสินค้าลาวหลายส่ำใดนะก็ตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ ก็มีประมาณนั้นทุกคนก็ ถามว่าหลายบ่ก็บ่ได้หลายถ้าว่าแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ที่ว่ามีสินค้าลาวอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะทุกคน เพราะหลักๆก็เป็นสินค้าที่มาจากเมืองไทยทั้งหมดเลยทุกคนนะตั้งแต่เครื่องเครื่องใช้ของใช้ที่ว่าตั้งแต่เท้าจนจำหัวเลยตั้งแต่ตีนจำหัวนะทุกคนอ่าบอกง่ายๆซะก็คือว่า ถ้าว่าขาดสินค้าจากไทยก็โอ้โหลำบาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนอ้าวมื้อนี้ก็เป็นคลิปที่ว่ามาอัปเดตนะปัจจุบันนี้สินค้าลาวมีหยังแด่ก็มีประมาณนี้ทุกคนถ้ามาไล่บ่ก็ไล่อยู่แต่ว่าจะเป็นสินค้าที่แบบ มันก็ถ้ามันจำเป็นบ่มันก็บ่บ่ปานใดนะก็มีทั่วไปอ่าที่ว่าหลักๆที่ว่าคนลาวใช้นี่ก็ถ้ามาใช้สินค้าของลาวบ่ ก็มีส่วนน้อยนะคนที่ว่าจะจะใช้ส่วนละส่วนส่วนหลายอ่าหลักๆกับคนลาวก็จะใช้สินค้าของไทยเป็นส่วนส่วนหลายกันเลยส่วนใหญ่กันเลยแหละเต็มร้อยเลยแหละนะทุกคนเอาวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนหลายๆที่ว่าเข้ามาชมคลิปแล้วทุกคนเจอกันคลิปต่อไปอยากให้ว่าพิมพ์อัปเดตยังเฮ็ดคลิปไหนได้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆทุกคนเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณหลายๆเด้อ